พระไตรปิฎกฉบับประชาชนเล่มที่12วรรคที่3ชื่อโอปัมมะวรรคคือวรรคที่กล่าวถึงข้ออุปมามี10สูตร พระสูตรที่21กักกะจูปมะสูตรสูตรเปรียบด้วยเลื่อย พระผู้มีพระภาคประทับณเชตวนารามตรัสสอนภิกษุชื่อโมลิยภักคุผู้คลุกคลีด้วยนางภิกษุณีทั้งหลายจนเกินขอบเขต เมื่อมีใครติเตียนนางภิกษุณีต่อหน้าเธอเธอก็โกรธเคืองก่ออธิกรณ์ หรือเมื่อมีใครติเตียนเธอต่อหน้านางภิกษุทั้งหลาย นางภิกษุทั้งหลายก็โกรธเคืองก่ออธิกรณ์ โดยทรงสั่งสอนให้ละความพอใจแบบชาวบ้าน ในวงเล็บเคหสิตะ เมื่อมีใครติเตียนหรือทำร้ายด้วยฝ่ามือด้วยก้อนหินด้วยไม้พลองด้วยสัตรา ซึ่งนางภิกษุณีทั้งหลายหรือแม้ซึ่งตัวเธอเอง ก็ให้สำเนียกว่า จะไม่ให้จิตปรวนแปรจะไม่เปล่งวาจาชั่วร้ายจะมีจิตเมตตา หวังอนุเคราะห์ไม่ตกอยู่ในระหว่างแห่งโทสะ ตรัสเรียกภิกษุทั้งหลายเล่าให้ฟังถึงเรื่องที่ภิกษุทั้งหลายเคยยังพระหฤทัยของพระองค์ให้ยินดีมาแล้วในสมัยหนึ่ง ข้อนี้หมายถึงสมัยแรกๆภิกษุชั้นดีมีมากไม่ต้องว่ากล่าวกันมากเพียงแนะก็รับไปปฏิบัติ อรรถกถาเล่าเพื่อชี้ให้เห็นว่าพระโมลิยภักคุเป็นพระดื้อว่ายาก ทรงเล่าถึงสมัยหนึ่งนั้นว่า คือทรงแนะเรื่องฉันอาหารมื้อเดียว ไม่ต้องสั่งสอนเพียงแต่แนะให้เกิดสติ เปรียบเหมือนสารถีขึ้นรถสู่ที่เทียมไว้ดีแล้วให้รถแล่นไปแล่นกลับได้ตามปรารถนาไม่ต้องเคี่ยนตีม้า ครั้นแล้วตรัสสอนให้ละอกุศลทำความเพียรในกุศลธรรมก็จะเจริญงอกงามในพระธรรมวินัยนี้ เปรียบเหมือนคนปรารถนาดีถางป่าไม้สาละที่เต็มไปด้วยละหุ่งอันเป็นภัยต่อไม้สาละ ตัดต้นสาละหนุ่มที่คดออกบำรุงด้วยดีซึ่งต้นสาละหนุ่มที่ตรงที่เกิดดีแล้ว ป่านั้นก็จะเจริญงอกงาม ตรัสเล่าเรื่องแม่เจ้าเรือนชื่อเวเทหิกาซึ่งมีชื่อเสียงว่าสงบเสงี่ยม แต่ถูกนางทาสีลองดีก็ตีศีรษะนางทาสีแตกเลยกลายเป็นคนมีชื่อเสียงว่าโหดร้าย แล้วตรัสสอนว่า จะพึงรู้ได้ว่าภิกษุสงบเสงี่ยมหรือไม่ ก็ต่อเมื่อมีถ้อยคำที่ไม่พอใจมากระทบ และตรัสว่า ยังไม่ตรัสว่าภิกษุเป็นผู้ว่าง่ายเพราะเห็นแก่ปัจจัยสี่ เพราะถ้าไม่ได้ปัจจัยสี่ก็ไม่ว่าง่าย แล้วตรัสสอนว่า เมื่อเคารพนบนอบธรรมะ ก็ควรเป็นคนว่าง่าย ตรัสถึงถ้อยคำศัพท์เต็มว่าวจนปถาแปลว่าทางแห่งถ้อยคำห้าประเภท คือ 1. ถูกกาละหรือไม่ถูกกาละ 2. จริงหรือไม่จริง 3. อ่อนหวานหรือหยาบคาย 4. ประกอบด้วยประโยชน์หรือไม่ประกอบด้วยประโยชน์ 5. พูดด้วยจิตเมตตาหรืออยู่ในระหว่างโทสะ ที่คนอื่นมาว่ากล่าวก็พึงสำเนียกว่าจะคุมจิตไม่ให้แปรปรวน จักไม่เปล่งวาจาหยาบคาย จะมีเมตตาจิตหวังอนุเคราะห์ ไม่ตกอยู่ในระหว่างแห่งโทสะ แผ่จิตอันประกอบด้วยเมตตาไปยังบุคคลนั้นและสัตว์อื่นทั่วทั้งโลก ตรัสสอนให้ควบคุมจิตให้มีคุณธรรมดังกล่าวข้างต้น แล้วให้ทำจิตเสมอด้วยแผ่นดินซึ่งใครจะขุดให้หมดไปจากโลกไม่ได้ เสมอด้วยอากาศซึ่งใครจะเขียนรูปให้ปรากฏไม่ได้ เสมอด้วยแม่น้ำคงคา ซึ่งใครจะเอาคบหญ้ามาเผาให้แห้งไม่ได้ เสมอด้วยถุงที่ทำด้วยหนังแมวฟอกดีแล้วอ่อนนุ่ม ซึ่งใครจะเอาไม้เอาก้อนกรวดมาทำให้เกิดเสียงไม่ได้ ตรัสว่าโจรเอาเลื่อยมีคมสองข้างมาเลื่อยตัดอวัยวะน้อยใหญ่ ผู้ใดมีจิตคิดประทุษร้ายในโจรนั้น ผู้นั้นไม่ชื่อว่าทำตามคำสอนของพระองค์ แล้วตรัสสอนให้ควบคุมจิตให้มีคุณธรรมดังกล่าวข้างต้น ตรัสสรุปในที่สุดให้ภิกษุทั้งหลายใส่ใจเนืองๆถึงพระโอวาทอันเปรียบด้วยเรื่องเลื่อยนี้ อันจะทำให้ไม่มีถ้อยคำที่อดทนไม่ได้ เป็นไปเพื่อประโยชน์ความสุขสิ้นกาลนาน